อุ๊ยยังไงหนุ่มกรรชัยว้าวุ่นลั่นประโยคเด็ดหลังเพจดังโทรจองอาหารหมา หลังจากที่โตโน่ประกาศบนเวทีจะไปง้อณิชาทำเอาทุกคนต่างจับตามองว่าณิชาเคลื่อนไหวยังไง และคนทั้งประเทศจะได้กินอาหารหมาไหม แม้กระทั่งกรรชัยนั้นอดใจไม่ไหวแสดงความคิดเห็นประเด็นนี้ เมื่อเพจดังอีซ้อขยี้ข่าว อีซ้อได้โพสต์ว่าโทรไปจองอาหารหมาไว้แล้ว รอบนี้ขอสูตรไม่เค็มกลัวเป็นโรคไต ช่วงนี้กินน้ำมะนาวอุ่นๆ วอร์มเสียงรอไว้ ตอนโก่งคอเวลาหอนเสียงจะได้ก้องกังวาน พิธีกรดังอย่างหนุ่มกรรชัยก็เข้ามาคอมเมนต์ทันทีโดยแปะภาพอาหารเปียกสุนัข พร้อมข้อความบอกว่า อ้าวเฮ้ย อะไรยังไงบอกพี่คนแรกนะซ้อ เดี๋ยวสูตรอาหารเปียกขาดตลาด ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยแห่เข้ามากดไลค์กันเกือบหมื่นกันเลยทีเดียวค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้หนุ่มโตโน่ประกาศกลางเวทีคอนเสิร์ตจะกลับไปง้อณิชา บอกรักเรียกว่าอ้อนสุดๆไปเลย ยังไงก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ